โหกล่องแบบว่า เรียบหรูสวยงามมากมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในกล่องก็มีโลโก้ JUST1 อยู่ด้านนี้เฮ้ยสวยอ่ะเดี๋ยว
ใช่ใช่มันมีหมด
ใช้คำว่าราคาถูกเลยเหรอเดี๋ยวเราขอดูของก่อน
ไม่ใช่ ราคาเหลือเชื่อ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว It's My Ride นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูของดีจากแบรนด์ JUST1 ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แบงค์ครับมาทำอะไรครับเนี่ยมาทำอะไรครับเนี่ยวันนี้
วันนี้ได้ข่าวว่ามีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราแกะกล่องกันไหนเอามาดูหน่อยสิ
อ๋อเซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับตอนนี้ ต้องบอกก่อนว่า ต้องการความตื่นเต้นระดับไหน
เออหือขอระดับ10เลยแล้วกัน
มันก็มีแค่ระดับเดียวเลย ใช่
<laughs>
อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะมา unbox จะเป็น JUST1 JGPR
โอ้โห
ตัวนี้ ใช่ตัวนี้จะเป็นแบบที่ขายจริงแล้วนะครับ ดูรูปกล่องเหมือนเดิม
โหกล่องแบบว่า เรียบหรูสวยงามมากมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในกล่องนี่คือตัวที่ขายจริง
ใช่ครับคือตัวที่ขายจริง
ทุกคนที่ซื้อจะได้กล่องแบบนี้เลย
ใช่ครับพี่
เปิดมาปั๊บมา
เดี๋ยวเปิดก่อนนะโอเคแล้วทีนี้
ฟืบ
เปิดก่อนนะเดี๋ยวเปิดก่อน
สิ่งแรกที่เจอ
พินล็อก
พินล็อก
ใช่แผ่นกันฝ้าแถมแผ่นกันฝ้าให้
พินล็อกตัวนี้คือเอาไว้
กันฝ้าเวลาสมมติว่าฝนตกหรือ สภาพอากาศด้านนอกกับด้านในหมวกไม่เท่ากันมันจะเกิดฝ้าขึ้นบนชิว ใช่ไหม โอเค
อันนี้พินล็อกมาหนึ่งงานหนึ่งแผ่นใช่ไหม
ทีนี้ ใช่ครับหนึ่งแผ่น
หนึ่งแผ่นครับผม
นี่จะเป็น manual ก็คือคู่มือการใช้งานต่าง
คู่มือการใช้งานต้องมีคู่มือการใช้งานด้วย
ๆใช่ใช่แล้วก็
ทุกแบรนด์ต้องมีนะครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็พี่ต้นเดี๋ยวแกะดูเลยก็ได้ เดี๋ยวมันจะได้ชะลอความตื่นเต้นไหม
แกะดูเลย ตี
นี่จะมีหกเหลี่ยมนะไม่รู้แถม
มีหกเหลี่ยมเอามาทำไม
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันเราค่อยดูกันมีหกเหลี่ยม
เอามาใหม่หกเหลี่ยม มีหกเหลี่ยมมาให้นะครับผมในนี้
ก็ จะมีบัตร warranty ให้สแกนเพื่อไปลง warranty นะครับว่าการรับประกันต่างๆครับผมลงทะเบียนนี่เก็บไว้
คือใครได้หมวกไปต้องสแกนตัวนี้ก่อนนะเพื่อรับประกัน
ใช่ ใช่ครับพี่
โอเค
เสร็จปุ๊บ
เสร็จปั๊บ ต่อมาเปิดมาวับ
โอเค เดี๋ยวนะอ้าวมันมีแค่ถุงมันอยู่ในถุงทีนี้
มีในถุงมีในถุง
แถมชิวดำ
แถมชิวดำ
ใช่
เฮ้ยในกล่องเลยเหรอ
ใช่พี่ในกล่องจะแถมชิวดำ
ในกล่องแถมชิวดำโอ้โห
ใช่แล้วที่สำคัญพี่คือ ผมชอบตรงนี้แหละเวลาว่ามันแถมชิวดำนะนี่มันมีโหมด tear off โหมด tear off สำหรับ
โหแล้วก็มีโลโก้ JUST1 อยู่ด้านนี้เฮ้ยสวยอ่ะ
ใช่ใช่มันมีโหมด tear off ก็คือแบบฉบับนักแข่งแน่นอนใช่ไหม
เดี๋ยวขอดูทางนี้หน่อยสมมุติว่า ใช้คำว่า มันจะมีเขาเรียกว่าดำกับ smoke เนาะ
ใช่ครับพี่
ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ จริงๆก็ดำนะ
ดำนี่เป็น dark dark แล้วกัน
จริงๆเป็น dark เลยล่ะมากกว่า smoke เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่แนะนำสำหรับการใส่ขี่กลางคืน
dark visor ใช่ครับมองไม่เห็นแน่นอนแต่กลางวันแดดจัดๆใช่ช่วยได้เยอะครับพี่ใช่
นะครับ มองไม่เห็น อันนี้สบายตา โอเคได้ชิวดำปัง
ได้ Pinlock โอเคเดี๋ยวชิวดำเก็บก่อน
ชิวดำมาโห
เออ
กล่องหนึ่งได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ โอเคแล้วตัวหมวก ดูนะ soft อย่างดีเหมือนกันนะ
มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วพี่ไม่มีแล้ว
มีซ่อนไหมมีอะไรซ่อนไหม
ไม่มี ไม่มีแล้วพี่
เอ้ย
ถ้ามีราคาคงไม่ถูกขนาดนี้เนาะใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวใช้คำว่าราคาถูกเลยเหรอเดี๋ยวเราขอดูของก่อน
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ราคาเหลือเชื่อแล้วกันราคาคงไม่เหลือเชื่อขนาดนี้ใช่ไหม
ราคาเหลือเชื่อดูของก่อน เอาเราเริ่มจากผ้าก่อนนะครับผมผ้าตรงนี้เป็นผ้าแคนวาสอย่างดีนะครับผม
ครับเป็นหนังอาคันทาร่าพี่
ไอ้อยากเอ้ยไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> เอ้ยแต่ผ้าตัวนี้มันดีคือมันจะเขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่เป็นรอย
เอาไม่ใช่เอาไม่ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่ ตรงนี้
แล้วก็มาพร้อมกับตัว JUST1 ที่เป็นการปักนะไม่ใช่สกรีนนะเป็นตัวปัก
อ่า ไอถุงนี้นะเดี๋ยวแอบก่อนนะ
วับ
ถุงนี้
ครับผม
ถุงนี้เอาไว้ใช้ ใส่เสื้อผงเสื้อผ้าไปไหนมาไหนก็ได้อ่ะเอาไว้แล้วเป็นเป้ใบหนึ่ง
นี่โอ้ยด้านในอ๋อด้านในเป็นกำมะหยี่เว้ย
ใช่ใช่พี่
เฮ้ยด้านในเป็นกำมะหยี่โอ้โห
แค่ถุงผ้าก็คุ้มแล้ว
เนี่ยซ่อนตังเมียได้บอกเลยซ่อนตังเมียได้นะครับ
โอเค
มา
อ่ะตัวนี้
วืบ
ชั้นหนึ่ง หนึ่งสองสาม
วับเจ็ดเค
ตัวนี้เป็นสีใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวและขายจริงไปแล้วก็คือเป็นสีดำด้านนะครับเป็นสี
โอ้โห
matte ครับผม
เพียวคาร์บอน
เป็น pure carbon
เพียวคาร์บอนด้านแล้วแบบว่าโหมัน ดูงานเขาอะ เข้ารูปแบบว่าสวยอะสวยเลยอะ
ใช่ใช่ใช่พี่
ดีไซน์ shape แบบสวยแล้วก็มี wing ด้านหลัง
ใช่ที่บอกว่าที่เขาแถมหกเหลี่ยมมาให้ก็คือแบบเอาไว้ถอดวิง
อ๋อ
ใช่เพราะว่ามันเผื่อเอาไว้ทำความสะอาดก็ได้ ใช่ไหม
สามารถถอด wing ตัวนี้ออกได้
ใช่ หรือว่าลูกค้าอาจจะเอาไปทำลายก็ได้ เอาไปพ่นสีก็ได้
เอาไปทำลายหมายถึงเอาไปทุบอะนะ
ไม่ใช่เอาทำลายลายกราฟิก
อ๋อทำลวดลายใหม่นะมีโลโก้
ใช่
JGPR นี่นะครับผม
ใช่ครับผมอันนี้เหมือนข้างหลังแลมโบป่ะนะ
อันนี้ก็คือตัวเป็นตัวปิดเปิดลมใช่ไหม
ใช่ครับเปิดปิดช่องลม
แล้วก็จะไล่ออกทางด้านนี้
ใช่ครับตัวนี้
โอ้โห
ไม่จะเรียกว่า air booster ได้เปล่าแต่ช่องลมมันใหญ่นะ
ช่องลมใหญ่มาก
เปิดปิดได้ใช่ผมแล้วก็ที่สำคัญคือดูรูปทรงครับพี่ มันโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูลักษณะเนี่ยตัดลมดีแน่
ไหนด้านข้าง
ๆด้านข้าง
ฟ้าบนี
ปึ๊บด้าน่ข้างดูโฉบเฉี่ยวนะ
นะครับผมก็คือมันจะแหลมๆออกมาหน่อยฟ้าบแล้วก็ตัดลมไปด้านหลัง
ถ้า center หมอจะอยู่ข้างหลัง อ่า ได้ครับผม
โอเค
ได้
ช่องลมจะมีตรงนี้
มีคิ้วสองใช่ครับผม
มีตรงคิ้ว สองข้างมีด้านบน
ด้านบนทีนี้มีช่องลมปาก
แล้วก็ ช่องลมที่เมาส์
ใช่เอ้าหรือสังเกตว่าเอ้าช่องลมนี้เอ๊ะแล้วมันจะเข้าเต็มที่หรือเปล่าบางทีฝุ่นเข้าเปล่าครับมันมีช่องเปิดปิดด้านใน
อ๋อ
มีสวิตช์ด้านในอาจจะมองไม่เห็นแต่มันจะเป็นสวิตช์สีเหลืองๆแดงๆมันจะเป็นสวิตช์
อ่า วาร์ปยัดเข้าไปโอเค
ไว้เปิดปิดช่องลม
อ๋อเราก็มองหาอยู่ว่ามันเปิดปิดตรงไหนมันเปิดปิดด้านใน
ใช่ครับผม
โอเคทีนี้เรามาดูที่ตัวของอันนี้ก่อน
ครับพี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ ตัวนี้
อ๋อตัวนี้ ตัวเนี้ยจะเป็นฐานล็อกชิล
อ่าฮะ
คือเวลาปิดมันก็จะปิดสนิทใช่ไหมแล้วก็จะเกี่ยวไว้ตัวนี้
ใช่ครับ
ให้กดก่อนทีหนึ่งแล้วก็งัด
ปั๊บ อ๋อ
เปิดคือเปิดเลยแล้วก็ปิดคือปิดเลยมันจะมีอยู่3ระดับก็คือตรงกลางแล้วก็ปิด
อ่า เอ้ยตัวนี้มันไม่ได้เปิดแบบว่าหลวมนะมันจะมีระดับในการเปิด
ใช่ ใช่ครับผม
อ่าคือมันจะล็อกได้ต๊อกต๊อกต๊อก
nose guard ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะพี่ nose guard ก็
โน้ตการ์ดนี่
กันลมหายใจได้ค่อนข้างดีครับผม
อื ม
กันลมหายใจที่จะฝ้ามันจะขึ้นชิวอะเนาะ ใช่ค่อนข้างดี
อ่าพอใส่ลงไปปุ๊บมันก็จะล็อกตรงนี้ใช่ไหมปัก
ใช่ครับมันจะล็อกถูกต้อง
โอเค อ่ะทีนี้เรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่า
ด้านในตัวนวมจะผลิตจากวัสดุ Protect 2
อือหื
Protect 2เนี่ยคือจะเป็นนวมที่เส้นใยที่ยับยั้งแบคทีเรียแล้วก็ระบายอากาศได้
อ โอ้
จะใช้ในทางการแพทย์นะครับ
โหนี่เราไปถึงระดับนั้นกันแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ ใช่ครับพี่เวลาหมวกใบหนึ่งมันก็ต้องใส่สบายหน่อยเนาะใช่เพื่อความปลอดภัยหน่อย
อ่า
ถึงไหนละ
ถึงยับยั้งแบคทีเรีย
ยับยั้งแบคทีเรียแล้วก็ระบายอากาศได้ดีค
อ่า
รับผมแล้วก็เป็น
เนี่ย
ไม่ระคายเคืองต่อผิวหน้า
สังเกตดูตรงเนี้ย คือปกตินวมมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันนี้มัน มีคลิปตรงนี้ ออกมาอีกอ่ะ
ไว้รองคอนิดนึงเดี๋ยวจะบอกว่าทำไม
อ่า อ่า
แล้วพี่ลองสังเกตด้านรอบหมวกนะครับ
อ่า
ใบนี้เป็นไซส์ S คือแน่นอน
อันนี้ไซส์ S อ่า
หมวกมันก็จะต้องเล็กอยู่แล้วใช่ไหมแต่ทำไมทางเข้ามันเล็กจังอ่ะ
เออนั่นน่ะดิ
ใช่เพราะว่าหนึ่งทาง
นิดเดียวเองอ่ะดูมือผมดิ
ก็จุดประสงค์หลักๆก็คือ racing เท่านั้น racing เฉพาะ racing track เนาะแล้วก็
อืม
พวกลมเข้าอะไรต่างๆแผ่นปิดใต้คางก็ปิดมิดเลยใช่
แผ่น ปกติเนี่ยแผ่นมันจะมีอยู่แค่นี้อันนี้นี่คือหนาหนามากเลยสองชั้น
ใช่ใช่ ใช่ผม ลูกค้าหลายๆท่านอาจจะใส่ยากนิดนึงแต่ถ้าใส่เข้าไปแล้วมันจะใส่สบายด้วยนวม
อ่า ง่ายๆก็คือมันคือ fitting แบบ racing โดยเฉพาะอ่าฮะ
ใช่ครับผมใช่ แล้วก็ มันจะมี EPS 2 ชั้นพี่
อ่าฮะ
EPS ก็คือโฟมแข็งนั่นแหละโฟมแข็งด้านในมีเปลือกหมวกมี
ครับผม
EPS 1 ชั้นแล้วก็มีชั้นที่2มันจะแยกกันอย่างชัดเจนชั้นที่1อย่างนี้
อ่า
ชั้นใหญ่แล้วก็ชั้นที่2
อ่า
แล้วก็เป็นนวมนะครับชั้นที่2คือมันจะเหมือนกับว่ากระจายแรงกระแทก
อืม
จากเปลือกหมวกชั้นที่1แล้วก็ชั้นที่2กระจายไปก่อนที่จะถึงหน้าเรานี่ก็ ช่วยไปได้เยอะเหมือนกัน
ก็คือซับแรงสองชั้น
ใช่ใช่จะซับแรงสองชั้น
อ่า โอเครูปแบบของนวมภายใน
แล้วก็ ใช่ emergency release
โอ้
remove
อันนี้ดีดีลิงเป็นไทเทเนียม
ใช่ใช่ใช่
นี่นะครับเขียนเลยว่าเป็นไทเทเนียม
นี่เขียนว่าไทเทเนียมใช่ใช่ครับพี่
อ่า
สายไม่สั้นเกินไปไม่ยาวเกินไป
ผ้านุ่มมาก ผ้านุ่มมากผ้านุ่มมากแล้วก็มีโลโก้ของอิตาลี
ใช่ครับผม
อยู่ที่ตรงนี้อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ Emergency
อ่า
ปลดนวมแบบฉุกเฉิน
คือตัวนี้
ใช่ครับพี่
ปกติเมื่อก่อนมันจะเป็นสีขาวยาวๆออกมาหน่อยเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องเขียนละ
ใช่ครับผม
พอเขารู้จักกันละ
ใช่ครับ
ก็คือสามารถปลดล็อกที่ตัวนี้ได้เลย
เวลาเกิดอุบัติเหตุสมมติว่าที่เกิดอุบัติเหตุ คอเปิบไม่ไหวแล้วลุกไม่ไหวแล้วกู้ภัยเขาจะรู้เลยว่าหมวกกันน็อกเนี่ยมันจะต้อง
ถอดให้ดูได้ไหม
ถอดให้ดูเลยเหรอ
ถอดนวมให้ดูได้ไหม
เอาจริงดิ
เอาจริง อยากให้ลูกค้าเห็นน่ะ
เอาอย่างนั้นก็ได้สมมุตินะครับแผ่นปิดใต้คางเนี่ยมันจะต้องถอดมาก่อน
อ่า ปั๊บ
โอ้ยยากนะ <laughs> เออของใหม่
ของมันใหม่ของมันใหม่ ของมันใหม่
เนี่ยครับ
ฟึบ
นี่สามารถถอดนวมได้เลย
สมมติว่าเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามคือดึงตัวนี้เลย
ใช่ ชุดนวมมันจะออกมาทั้งชุดเลย เอาลองดูฟองน้ำข้างในพี่
แล้วนี่อ่ะไหนๆมาแล้วโหย แม่เจ้า โอ้ยนุ่มมืออ่ะ
ใช่ใช่
โอ้ยโคตรนุ่มเลยอ่ะพี่เอ้ยโคตรนุ่มเลย
แล้วก็จะระบุอย่างชัดเจนว่าเป็นไซส์ S ล็อกหัวเท่านี้เท่านี้
โอ้โห
อยู่ด้านหลัง
อย่างกับอะไรฟองน้ำหน้าอกอ่ะ
ใช่เหรอพี่
<laughs> โคตรนุ่มเลยอ่ะ ผมชอบตรงนี้มากเลยผมชอบไอ้ตัวที่แบบกันลมตัวเนี้ย
อ๋อครับ
คือมันใหญ่มันใหญ่มาก
โอ้นวม
เนี่ยของใหม่ของใหม่มันจะเป็นอย่างเงี้ยของใหม่มันจะแน่นมาก
แน่นแน่น โอเค เราก็ใส่นวม
เชฟสวยมาก
อันนี้ช่องลมช่องลม
ช่องลมนี่นะครับ
สามารถเปิดปิดได้นะครับ
เปิดปิดจากด้านใน
ใช่ครับผม โอเคแล้วก็ใส่ระฆังไทเทเนียมเนาะโอเค
DD Link มาพร้อม
แล้ว EPS ลองสังเกตดูพี่
โอ้โห
EPS เป็น2ชั้น
อ่า อ่า
EPS 2ชั้นนะครับเพื่อกระจายแรงกระแทก
โอ้โหเฮ้ยโคตรสวยงานโคตรเนียน
ใช่
อันนี้เป็นไซส์ S นะครับผม
น้ำหนัก
ไซส์ S ล้อหัวอยู่ที่55 55ถึง 56
แล้ว ใช่ครับพี่ ใช่ครับ น้ำหนัก
น้ำหนัก
1,300บวกลบ50
1,300 โอ้โหเดี๋ยว
ใช่ 1,300บวกลบ
โหโคตรเบา เบามาก เบามากเบามาก โอเค JGPR ตอนนี้ ราคาเท่าไหร่ครับ
13,000เท่าไหร่วะ ลืมแก
อ้าว
เฮ้ย ราคาเท่าไหร่วะ13,900 บาท
13,900 บาท
ใช่ครับ
ได้ทั้งกล่องแบบนี้เลย
ใช่ครับได้ทั้งกล่องแบบนี้เลยแล้วก็จะมีอีกลายหนึ่งจะเป็นลายนักแข่งชื่อจอร์ดี้ตอเรส
อ่า
เบอร์ 81 เขาจะเป็นคนขับโมโตอี
ก็จะเป็นใบสีส้ม
โมโตอีก็คือ รถไฟฟ้าใช่รถคล้ายๆโมโต
อ่า
GP แต่เป็นรถไฟฟ้าใช่
อ่าตัวนี้ก็จะมีไซส์ XS S M L XL XXL ตอนนี้มีไซส์ครบไหม
ตอนเนี้ยมันจะ ถ้าไซส์ครบไหมก็น่าจะครบนะครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าสำหรับใครที่สนใจนะครับผม
ใช่ครับ
คือหมวกกันน็อกเนี่ยมัน fitting แต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาลองด้วยตัวเอง
ใช่เป็นไปได้อยากให้มาลองด้วยตัวเองโดยเฉพาะตัว GPR เนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือหมวกกันน็อกทั่วไป
อ่า
Full Face มันจะมีอย่างน้อยอาจจะสัก3 shell หรือ2 shell ใช่ไหมพี่ก็คือเปลือกหมวกด้านนอก
อ่าใช่ครับ อืม
SM สามารถเป็น shell เดียวกัน L XL เป็น
อ่า
shell เดียวกันแต่ตัวเนี้ย
อ่า
มันแยก shell อย่างชัดเจน มีประมาณถึงเอาจริงๆนะคือประมาณ6
อืม
shell
โอ้โห
6 shell ก็คือตั้งแต่ XS 1 shell S 1 shell M 1 shell L 1 shell XL 1 shell แล้วก็ใหญ่สุดจะเป็น XXL 1 shell ก็ก่อนยูเทิร์นใต้สะพาน
เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ GPS นะครับผมไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับตัวนี้ราคาขออีกหนึ่งครั้ง
13,900 บาทครับ
13,900 บาทสำหรับใครที่สนใจนะครับผม JGPR